หลวงพ่อรวย สวัสดีครับ
มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมดอย่าหนี มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
มากร้านหน้ากากเลย ไอ้เหี้ยลืมไอ้เหี้ยต้องไปเรเบลก่อน ไปเรเบลก่อน ไอ้เหี้ยวันนี้แบบเอ้ยวันพรุ่งนี้เราแข่งกี่ทุ่มอ่ะ
2 ทุ่มครับ
เจอกับอะไรนะ
เซริว
โอเค
ครับผม
2 ทุ่มได้อยู่
ด่านทะเลที่เราเนี่ยที่เราเล่นมาแล้วแบบโหดๆครับ
ด่านทะเล อ๋อที่วิ่งบอลไฟกันอย่างเดียวนะโอ้ยเหี้ยยากอยู่นะทีมไฟอะ
ใช่เว้ยใช่ครับ
ได้เยอะ
deathmatch อะ deathmatch ครับธงมันใกล้กันจัด
เออ deathmatch deathmatch แต่แม่น้ำอะเราเล่นได้นะแม่น้ำอะวันไหนวะแม่น้ำอะสบายอยู่
อ่า แม่น้ำวันท้ายมั้งครับ
เออสบายแม่น้ำอะ เราหดแม่น้ำอยู่นะ
จริงครับ
แต่วันนี้แจ็คก็ทำดีเว้ยเราต้องดึงสติเพื่อนเราแบบนั้นอะตอนที่มันแบบได้ใจเกินอะมันจะชอบข้อเสียของเราคือเวลาได้ใจเกินมันจะแบบไป
ประมาทชอบประมาท
มันจะไปกันแบบว่าจะยัดอย่างเดียวเลย
ชอบแบบคิดว่าห่างแล้วไงคิดว่าชนะชัวร์เว้ยแต่ว่าบางทีมันเข้าหลังมาแบบตอนมึงออกไปพอดีอย่างเงี้ยเข้าสวนมึงไปพอดีอย่างเงี้ย
เออมันจะ เออ มันแจ๋วเลยเฮีย
วันนี้คอนเนอร์โดนผมไม่ได้เล่น โดนผมเอสเอสผมเตะโดนผมเตะ
สรุปเอาไง
ไม่รู้
เอาเพชรแดงครับ ผมครับ
แกงมันปะวะ น่าใช่ปะเอาไงไม่รู้อะ มันใช้อะไรบ้างอะ
ตั๋วเงินแดง500เหล็ก ผมไม่มีเหล็กเลยอะลุงผมให้
กูมีเหล็กอะไอ้แจ๊คไปซื้อตั๋วเงินแดงมาดิกูมีเหล็กอยู่กูให้เหล็ก
พี่โนไปหมดแล้วอะส่งแก๊งอะเหล็ก กระเป๋าเลข256
ใช่ป่าวะ
กี่ใบครับ
มันใช้5 ใบอะ
อืมครับล็อกเพครับ
5 ใบแจ็ค แจ็คไหนอะ
งัดตีอะไรอีกวะ
แจ็คไหนอะ
ครับผม
ไม่ได้งัดตีพี่
อะไรนะครับ
แจ็คไหนอะ
แจ็ค
ซิกตี้ซิกครับ
มีป่ะขอสองใบดิ256
งัดแบบงัดเอาไปขาย
ขอบคุณแล้วครับลุง
3เลข3
ได้ของเซิร์กอะ
ได้
เหล็กเหรอเอาเหล็กเหรอ
ไม่เอาตั๋วเงินแดง
ได้
อ๋อเจ้า
ยัง
จะทำอะไร
ยังไม่ว่างเลยพี่
แซมเลข
เป๋า183 183พี่อะ ต่อ
พี่เอ็นทำอะไรอะพี่
จะเป็นเดท
พี่เอ็นเปล่าอะไร
155 155
พี่เอ็นทำอะไรอะ
ขึ้นเดทโซน
ไอ้แจ็คกูไม่เห็นได้เลย เอาได้แล้ว5 ใบ
อะไรนะพี่ ผมทำน้ำมันที่ไหนพี่
ใช้อีกรอยหนึ่งเฮียเยอะจัด
หาแผนที่เหรอ
ใช่ผมว่าจะหาเป็นที่หนึ่งอยู่
กระเป๋า93
ไม่เคยทำอะไรอ่ะ
ครับผม ทำอะไร
มีแผนที่สองพี่เย็น
งัดบ้านโอเล็กทำอะไร
หาแผนที่
หาแผนที่สองครับเรื่องอะไรนะ เหี้ยกูอยากขึ้นไปเลยทีเดียว
หาแผนที่หนึ่งครับเจ้าอื่นให้40,000ครับเจ้านี้ให้20,000 ผมจริงงี้อ่ะ
คุ้ม
เป็นผมส่งเงินเนี่ยไอ้นี่ใคร
เดี๋ยวผมไปหามาขาย50,000
คนละครึ่งแล้วไงฮะเย็น
เย็นส่งเลยใคร
ตรงเล็กเจ้าเดิมไหม
พี่ลิง
เดิมเหรอ
แผนที่สองป่ะพี่ลิง
ที่สองเหรอ
ถึงจ้าเดิม
เอามันยังไม่เปิดดิเหี้ย
ส่งเบอร์อะไรนะ
ไปไม่เปิดพี่อ่ะ
โกสโกสโก
ขับเลยมึงอะ
อ้าวไปไหนอะลุง
มึงขึ้นไปฝั่งนั้นอะ
Is the best creator content แห่งปี ได้แก่ โชเฟอร์นั่นเอง
นี่การหลอมๆแล้วนะกับแบบได้แบบลุงเอาเลยครับเอาเลยโอ้ย เก็บแรงไว้เอาชนะ
เฮ้ยวันนั้นใครกินกุ้งมังกรปะไอ้แจ็คเหรอ
ใช่ครับ
อร่อยปะแจ็คสดปะ
ไม่ครับ ไม่ครับมันไม่ครับ
มันไม่อร่อย
ไม่มันไหม้ข้างนอกหรือเปล่าข้างในไม่ไหม้ อันนั้นใครเป็นคนปิ้ง
แต่ว่ามันก็เด้งดีครับ
ใครเป็นคนปิ้งอ่ะ
พวกผมเนี่ยผมว่าตีสอง
เฮ้ยกูไม่ได้แดกมึงแดกกันกี่คนอ่ะกุ้งมังกร
นั่งกินริมสระครับสองคน
โอ้ยเฮียไอสัตว์กุ้งต้องเท่าไหร่นะเซละ5,000ไอสัตว์แดกกันสองคน
เอาผมเรียกแล้วเรียกทุกคนเลยแต่ว่าเขาไม่มีใครตื่น
โอ้โหดูลากกันดิ
ไอเฮียดูมันเล่นน้ำกันดิไอสัตว์ใครจะไปตื่นให้มึงวะ
เล่นน้ำแบบ เที่ยงคืนเงี้ยเล่นน้ำอ่ะ
ก็ได้อยู่ครับถามว่าอร่อยไหมก็ได้อยู่
มึงปิ้งกันไหมเหรอ
มันก็หวานอยู่ครับ
เหรอ หมายถึงหำไม่ตี
ฮะได้มีดีกว่านี้อยู่ผมว่า แบบได้แบบเราน่าให้เขาย่างให้
โรงแรมไง
น่าให้เขาย่างให้ดีกว่า
แยกนี่กว่ายากเองสนุกกว่า
มันไม่ครับอันเนี้ย
อาจจะมาได้บรรยากาศไง
แต่ผมชอบสุดแล้วตอนที่เราไปน่ะนอนบ้านญี่ปุ่น
แพงอ่ะแพงจัดไอสัตว์อันนั้นอะเท่าไหร่วะคืนละ 6,000 7,000 ป่าวะอันนั้นอะ
1,500
เออ6,500เฮ้ยแต่มึงหารกันได้เยอะอยู่กี่คนวะตอนนั้นไปนอนกันสี่ป่ะ สามหรือสี่วะ
3 คนครับ4 คน
รู้อะผมไม่ได้จ่ายตังค์เลยอะไอ้แจ็คจ่ายอย่างเดียวอะมันเสียไพ่อะ
ดี แต่ผมไม่มีตังค์ละเรื่องเนี้ย
เหมือนมึงมาเล่นเหมือนมาเล่นแบบบริจาคอะไอ้เหี้ยแจ็คอะ
เลิกเล่นพนันละ บาคาร่าฆ่าแจ็คไปละตอนนี้แต่ป๊อกเด้งเนี่ยฆ่าแจ็คเหมือนกันละ แต่ผมไม่ชอบนะไอ้ห้องญี่ปุ่นอะ
ทำไมอะ
ผมอาบน้ำไม่ได้ครับ
ไม่มึงเปิดไม่เป็นอะ
แล้วผมถามมันอาบน้ำยังไงมันบอกมันอาบในอ่างไอ้เหี้ยแล้วใครจะใช้อ่างต่อมันวะไอ้สัสอ่างล้างหน้ามั้งอะลุง
ไม่ใช่อ่างข้างนอกอ่างข้างนอก
เฮ้ยแล้วมึงไอ้แจ็คแล้วมึงเห็นรู
ไม่ห้องลุงมีอ่างปะ
มีแต่กู
ผมบิดทุกอย่างแล้วมันบิดมันจะหักแล้วอ่ะมันก็ไม่ออกอ่ะ
ไอ้เหี้ยแจ็คแล้วมึงเห็นรูตรงกำแพงปะ
ตัวมันเริ่มไปอาบน้ำในอ่างกัน
มึงเสียว่าคนเห็นหำมึงอะไอ้เหี้ย
จริงแม่งโคตรไม่ work อ่ะ
ไปเสือไปซื้อหน้ากากสิ
นี่อยู่ มันไม่ขึ้นอ่ะ
เยสหน่อยซิลหน่อยซิ โก้
วันนี้น้ำแม่งอย่างร้อนอ่ะเลยอ่าง
ก็มันเป็นน้ำของไอ้นี่ไงไอ้เหี้ย
ก็มีผงอะไรไม่รู้ผมเทไปอ่ะ
เออ
น้ำสีเขียวเลย ผมอาบทีแบบ หดเลยอะเลยไม่เลยผมหดหมดเลยอ่ะร้อนจัด
เฮ้ยแต่กูมองว่าตอนเราไปนอนเต็นท์น่ะสนุกนะ ตอนนี้วิ่งเดินขึ้นเขากันอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้โหแต่ขอรอบเดียวพอนะครับ
เออแต่มันเย็นดีนะข้างบนอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหเป็นแบบจะเป็นหอบตายเอา เดินกันไปไหนก็ไม่รู้
สองคนมึงคือคนปล้นนะถ้ามันวิ่งหนีวิ่งเข้าหาไอ้เนี่ยมึงแทงเลย โอเคป่ะ
ต้องถามชื่อมึงก่อนนะแจ็ค
ทางไหนอะไปทางไหนได้วิ่งทางนี้หรอ ไปไปไปเออ
เฮ้ยพี่เป็นของจริงว่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมานี่ แป๊บนึง
หลวงพ่อรวยสวัสดีครับ
มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมดอย่าหนี มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
มาส่งได้มา
ไปส่งเหรอ
ส่งครับพี่ส่งครับพี่
มีอะไรคุกเข่าให้หมดเลยตามคุกเข่าคุกเข่า
คุกเข่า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 
โอ้ครับพี่โอ้ย ครับพี่ครับ ไม่พี่แต่ผมขอได้ไหมเงินที่ผมทำงานมา ผมก็มีน้อง ผมมีน้องที่ต้องดูแล
อย่าปล้นได้ไหมอ่ะ
โอ้พี่
อย่าปล้นได้ไหมอ่ะ
พี่ผมมีน้องต้องดูแลครับ
คุกเข่าครับคุกเข่า
ปล้นไม่ต้องหมดได้ไหมอ่ะ
เล่นไป
พี่
นะผมขอละอย่าปล้นหมดเลย
เฮีย40,000ที่เอาไปดีวะ
ผมขอร้องแล้วผมขอร้องจริงเลย
พี่ผมขอร้องได้ไหม
วันนี้ผมโดนไป150,000ผมขอเลยพี่
มันอยากอวดเลยพวกเนี้ย
พี่ครับลุกได้ยังครับพี่ คุกหยุดยังไงครับพี่
พี่ครับผมขอคืนได้ไหมพี่ ผมพี่ขอบคุณมากครับพี่ ผมเอาไปครับ
<laughs>
เกียร์ตรงนี้อย่างเยอะเลยสัตว์ ไม่ผมปล้นนั่นเป็น Content เฉยๆครับไม่ได้ปล้นแบบจริงจังไอ้เหี้ย เฮ้ยเบอร์เกอร์แกเบอร์เกอร์แกเบอร์เกอร์ไอ้สัตว์แกเบอร์เกอร์ได้อยู่ อยู่ไหนวะโอ้ยแจ็คอะ ไอ้เหี้ยเซิร์กอะ ไอ้แจ็ค ข้างบนยังมีคนให้ปล้นอยู่ไอ้เบอร์เกอร์มึงเห็นป่ะไอ้เหี้ยรถอะเห็นรถไหม
เร็วดาว
เออเอาดิ ใส่เกาะก่อนไอ้สัตว์
เขามีสคริปต์เบสด้วย
เออไอ้เหี้ยเซิร์กอยู่ไหนอะ
เธอกำลังวิ่งมา
เราก่อนเลยดีกว่าไปแจ็คสองคนก็ได้ ไอ้แจ็คใส่หน้ากากก่อนทีนึงไอ้เหี้ย มึงปล้นนะมึงไปพูดนะมึงพูดนะให้มันคุกเข่าถ้ามันสู้มึงก็เอาเลย ไปพูดไปพูดไปพูดดิไปพูดดิด้านหลังมึงเนี่ย
กระเป๋าเลขอะไร
คุกเข่า
55
55เหรอ
เห็นไหม
อะไรอะ
คุกเข่า
เขาบอกให้คุกข้าวเขากำลังน่าจะหิวแหละสองละ
ฮะ
เขาน่าจะหิวแหละเขาบอกให้คุกข้าว
เข้าได้ไหมอะ
20,000ไอ้สัตว์ดอดอ แก๊งนี้หมดได้ไอ้เหี้ย ไปเร็ว ไอ้แจ็คไอ้เซิร์กอะ
ครับ
ไอ้เหี้ยตะกี้เขาบอกไอ้เหี้ยกูลืมเอากุ้งมาอันละพัน
แพงแพง
ไอ้เหี้ยกูลืมมาหยิบกุ้งมาดิ
ผมไม่ได้ฆ่าเลยครับลุงฆ่าหมดเลย
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คเอานี่ไป
รีบพา
ไม่คือขึ้นไปเอาใหม่การได้หน่อย
ได้ได้ ได้ครับ
เจอทันไหมวะ มานี่ กุ้งที่อะไรวะอันไหนวะ อันนี้มันกุ้งขาวหรือกุ้งดองอ่ะ โอ้ยช่างแม่งละกันไอสัตว์หาไม่เจอ
กุ้งนี้ไม่แพงเลยครับ ตัวละ20
หาไม่เจอ ช่างแม่ง แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ครับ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 ไปครับดิ
ไป ไหนต่อครับ
ไปแต่งตัวใหม่ ไปหน้าร้านหน้ากากก่อนเนี่ยข้างหน้าก่อนเลยเปลี่ยนหน้ากาก ได้เฮียเซิร์กอะ
ไม่รับครับ
อะไรนะ
ไม่รับ
ไอเซิร์กไม่รอดเหรอ
ไม่รับครับไม่รับไม่รับเลยโทษครับ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไหม
ไปบ้านไหมครับ
เออไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
น่าจะตกตายกลางทะเล
<laughs> มันอยู่ใน
โอ้ลุงไม่เอาผมเลยผมโดนกระทืบตายไอ้เหี้ย
ที่ไหน
ใครอะ
ข้างถนนเลยบวกกันแม่งตรงไฮเวย์อะ โอ้โหเชี่ย
แล้วมึงรอดมาได้ไง
แทงผมยับเลย
แล้วมึงรอดมาได้ไง
หมอไงมันป้อมผมหมดตัวเลยมันไม่อุ้มผมมันดีนะ
ใครอะ
ไม่รู้แม่งโอ้โหแม่งมีพับด้วยคนที่สองอะ
ใช่เหรอกูแก๊ง
ก็ไอคนที่มันถ่ายรูปเราไงผมเลยตามมันไปตอนแรกนึกว่ารู้
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน กูปล้นแก๊งเบอร์เกอร์มาได้เต็มเลย
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อว่าแล้วตอนผมวิ่งไปเอารถมันมีคนตายผมรีบมูฟออกมาเลย คิดถึงหลานแหละคิดถึง
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one เทียบว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องแค่มองดู be me get out มาเล่นทีกว่าที่กูจะ